น้ำพลูคาวมีงานวิจัยไปทั่วโลกนะครับ ในเรื่องของการดูแลน้ำเหลืองและเม็ดเลือดแดง เม็ดเลือดแดงมีหน้าที่ซ่อมแซมร่างกายทุกส่วนเลย ถ้าเม็ดเลือดแดงเยอะ เขาจะทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบ เพราะเขาจะไปแลกเปลี่ยนออกซิเจนกับเซลล์นู้นเซลล์นี้เซลล์นู้นเซลล์นี้ แล้วกลับมาที่หัวใจใช่ไหม แล้วก็มาฟอกที่ปอดใช่ไหม แล้วก็ดันออกมา แล้วหัวใจก็บีบส่งไปอีก กลับมาเป็นเม็ดเลือดดำ เข้าเส้นเลือดดำลงมาแล้วบีบวนอยู่แบบนี้ ถ้าเม็ดเลือดแดงน้อย การซ่อมแซมร่างกายจะน้อย และจะฟื้นตัวยากมากนะครับ ตัว เอมิกซ์พลัส นะครับ ประกอบไปด้วยพลูคาวเข้มข้นนาโน เข้มข้นขนาดไหน เข้มข้นกว่าพลูคาวในท้องตลาด สิบ เท่าอะ nutraceutical กินปุ๊บ ยี่สิบ นาทีร่างกายดูดซึมได้ทันทีเลย และเซลล์ถูกการฟื้นตัวทันทีเลย ประกอบหลักๆเลยนะของ เอมิกซ์ ก็คือพลูคาว ในหนึ่งขวดเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นน้ำพลูคาวเข้มข้น เหลืออีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นราชาสมุนไพรครับอ่าแล้วก็น้ำผลไม้มีอะไรบ้างนะครับที่เป็นราชาสมุนไพร ตั้งทางเช่าเห็ดหลินจือโสมกระชายดำเกียวคู่หลานชะเอมเทศเถาวันเปียง นี่คือกลุ่มที่เป็นสมุนไพรที่ใส่เข้ามาในเนี่ยตั้งทางเช่าเราทราบกันอยู่แล้วช่วยปรับสมดุลของร่างกายโดยองค์รวมทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็เห็ดหลินจือดูแลในเรื่องตับช่วยให้ตับฟื้นตัวได้ดีครับชะเอมเทศนะครับดูแลระบบภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะครับแล้วก็เกี๊ยวคู่หลานช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือดได้ด้วยทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีนะครับกระชายดำเป็นตัวที่บำรุงโลหิตกระตุ้นเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวที่ดีมากอีกตัวหนึ่งเถาวัลย์เปรียงนะครับช่วยในการ เส้นเอ็นเส้นขอดเส้นพิการไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงอาการปวดเมื่อยต่างๆตามร่างกายใส่เข้ามาอ่าแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเป็นส่วนที่เป็นน้ำสมุนไพรน้ำผลไม้เข้มข้น น้ำผลไม้เข้มข้นเนี่ย นะครับหลักๆเลย ตระกูลเบอร์รี่ทั้งหมดเลยอยู่ในนี้หมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นราสเบอร์รี่เข้มข้นมีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะมีสารโอแลกเยอะช่วยในการต่อต้านเซลล์มะเร็งนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวบลูเบอร์รี่นะครับต้านอนุมูลอิสระบำรุงผิวอะเชลาเชอรี่ต้านอนุมูลอิสระอนุมูลอิสระบำรุงผิวนะครับองุ่นเหมือนกันเลยมันเป็นตระกูลเดียวกันนะครับช่วยในเรื่องของการดูแลในเรื่องอนุมูลอิสระเสริมภูมิคุ้มกันต้านมะเร็ง ชัดเจนมากและเป็นน้ำที่เข้มข้นมาก ข้างขวดเราเขียนไว้เลยนะครับน้ำบลูเบอร์รี่เข้มข้น นะครับมีเขียนไว้ด้วยนะมีลูทีน บำรุงสายตาทับทิม ต้านอนุมูลอิสระช่วยบำรุงผิวพรรณนะครับป้องกันเม็ดสีแล้วก็มะขามป้อมดูแลระบบขับถ่ายแล้วก็ต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ ผงมังคุดแล้วก็ใส่น้ำผึ้งป่าเข้ามาด้วยในการปรับสมดุลร่างกายนะครับตัวเอมิกอ่ะสรุปช่วยอะไรได้บ้างหนึ่งช่วยส่งเสริมเม็ดเลือดขาวนะครับส่งเสริมภูมิคุ้มกันนะครับทำให้สมานแผลทำให้แผลหายไวขึ้นแล้วก็ช่วยในเรื่องของการลดอนุมูลอิสระในร่างกายส่งเสริมเซลล์แล้วก็ทำให้ผิวพรรณนั้นเปล่งปลั่งนะครับอ่าแล้วก็ช่วยลดน้ำตาลในเลือดดูแลผู้ป่วยเบาหวานได้ด้วยนะนะครับนะฮะดูแลผู้ป่วยเบาหวานได้ด้วยเนื่องจากไปช่วยให้ตับอ่อนนั้นแข็งแรงนะครับและ ช่วยระบบการฟื้นฟูร่างกายเขาช่วยยังไง นะครับน้ำผลไม้ เป็นอาหารชนิดดีผักและผลไม้เป็นอาหารชนิดดีของไขกระดูกแดงไขกระดูกเหลืองและนะครับพวกที่เป็นโอเมก้าสามต่างๆนะครับเป็นตัวที่ช่วยทำให้ไขกระดูกแดงผลิตนะครับเห็นไหมเซลล์เม็ดเลือดขาวเซลล์เม็ดเลือดแดงและเกล็ดเลือด สามขบวนการนี้เป็นขบวนการหลักที่ซ่อมแซมร่างกายเราทั้งหมดเลย นะครับทั้งหมดเลยนะ นะครับเม็ดเลือดแดงซ่อมแซมส่วนหนึ่งเม็ดเลือดขาวป้องกันเชื้อโรคเกล็ดเลือดช่วยในเรื่องของการหยุดการไหลของเลือดอย่างที่ผมอธิบายและสามกระบวนการนี้ถ้าเขาทำงานเสร็จพอทำงานด้วยกันเนี่ยมันจะกลายเป็นขบวนการทำงานของสเต็มเซลล์ซึ่งไปช่วยเซลล์ต่างๆของร่างกายเซลล์หัวใจเยื่อบุลำไส้อย่างเงี้ยครับเซลล์ไขมันอ่าเนี่ยเม็ดเลือดแดงกระดูกอ่อนเนี่ยเยื่อบุต่างๆจอประสาทพวกเนี้ยที่เขาเรียกว่าเซลล์ต้นกำเนิดของของทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกายของเรามันเกิดจากสามกระบวนการนี้นะครับในการซ่อมแซมร่างกายถ้าตัวนี้มันสมบูรณ์นะ ร่างกายเราจะฟื้นตัวเร็วมากและผิวจะสวยมากดังนั้นคนที่กินเอมิกเนี่ย ผิวสวยกินทุกวันนะครับตอนเช้าตอนท้องว่างอ่ะ